<laughs>
ค่ะจำได้ว่าเนาะ
เออ เออของแท้ของแท้
เมื่อวานมันต้องเซ็นเปย์ผมไงได้หลัง
อืม แซ่บแซ่บ สิ่งหนึ่งที่มีประจำหมู่บ้านเลยก็คือ
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวบ้านนี่สิเป็นจังไดเดี๋ยวไปลองชิมกันเบิ่งนะครับก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆนะครับสิมีเสน่ห์หรือว่าสิแซ่บส่ำใดไปชิมกันเลยครับนี่ครับ ก๊อกก๊อกก๊อก สวัสดีครับ ได้แล้วครับแม่ค้า แม่ค้าครับแม่ค้าครับ อยาก อยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ ปีหนึ่งขายจักมือครับ ได้ข่าวว่าขายปีละจักมือก็
แล้วแต่อารมณ์เนี่ย
แล้วแต่ร่มโดยเฉลี่ยประมาณจักมือครับ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็จังมือเนาะ สามเดือนก็บ่
สามสามเดือน
ไหนก็อัน งานเขาก็หยุดว่าซั่น
ครับ
ขายมือหนึ่งเก้าหามือ
น่ะเห็นว่าถามถามลูกค้า
รสชาติแบบ บ้านๆเลยนะครับเนาะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณบ้านนอกนะครับบ้านนอก โอ้ใส่เลือดหอมน้ำตกนั่นเลยครับคุณ น้ำตกน้ำตก อันนี้ชามจะบาทครับ
ธรรมดาสามสิบ
ธรรมดาสามสิบพิเศษสี่สิบนะครับ อ่ามีเนื้อสดแล้วก็โครงไก่ป่ะครับเนี่ย
โครงไก่กับกระดูก
ซี่โครงไก่กับกระดูกอืม อ่อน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 กรุบกรุบ
นี่คือสายส่ง
บักพริกแบบ คั่วเองนะครับเนาะอืม หลายโพดหลายโพดเป็นตะเผ็ดเลยคั่วเองเหมือนเผ็ดคักเด้อ
บ่ได้เศร้ามือเศร้าตีนตัวแม่ค้า
อะไรแมงวัน
แม่ค้าป่ะครับ
สีว่าอะไรแมงวันว่าซั่น
น้ำส้มน้ำส้ม
ค่ะนี่ขายส่งเก่งไปเก่งเดียว
ในงานที่แท้แม่ค้าหายปั๊บเลย คนแม่อยู่ศรีสะเกษ
บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้านะครับ
บ่ได้เศร้า
แม่ค้าบ่แม่นขายของเด้อ หยุดไปร่วมงานนะครับเอ่อ เพิ่นมี เขาเรียกว่าซอยงานดี
เฮ็ดงานในบ้านบ่ บ่ได้ขายของไปประจำอยู่งานงานเลย
เผ็ดอีหลี ของแท้เผ็ดบักพริกเผ็ดอีหลี
ของแท้
ของแท้เลยอ่ะอืม มีซอสอหย่างอะซอสพริกบ่ ซอสพริกนำ จวดจวดจวด เพิ่นถามหาเพิ่นสูตรสูตรนี่ครับอ่าสูตรแบบบ้านนอกเฮา
โอ้ย นี่กุ้ง กุ้ง
ฮ้อนๆเลยแหละฮ้อนๆ อืม แซ่บแซ่บ แต่ว่า แซ่บปานใดก็บ่เอิ้นพี่น้องนะครับเพราะว่าโดนๆเพื่อเพิ่นขายครับ ถ้าถ้าผมโฆษณาแล้วพี่น้องมากินเนี่ยเพิ่น พี่น้องที่อกหัก เพราะฉะนั้นร้านนี้คือผมบอผมบอรีวิวนะครับผมบอรีวิว แต่ว่าบอบอกสู่ฟังซื่อว่าสามารถชนบทเนี่ยมาหัวหน้าเนี่ย สิมากินแบบนี้ครับ กินแบบ แบบวิถีนะฮะแบบวิถีชุมชนเลยนะครับ
มันจะไปถือคุ้มสีอย่างบ่